สวัสดีครับ นี่คือ Insight News Podcast บิ๊กตู่เดือดฉะกับนักข่าว ฉายาบ้าๆบอๆ บิ๊กตู่หน้าบึ้งใส่นักข่าวบอกไม่สนใจ ประเพณีบ้าๆบอๆอย่างนี้ไม่มี หลังสื่อสายทำเนียบตั้งฉายารัฐบาล หน้ากากคนดี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงความรู้สึกหลังสื่อสายทำเนียบตั้งฉายาว่ารัฐบาลหน้ากากคนดีและฉายานายกแปดเปื้อน พลเอกประยุทธ์ไม่สนใจด้วยสีหน้าบึ้งตึงพร้อมโบกมือแสดงความไม่พอใจ เมื่อผู้สื่อข่าวชี้แจงว่าเป็นประเพณีปฏิบัติของสื่อมวลชนทำเนียบรัฐบาลนายกกล่าวทันทีว่าประเพณีบ้าๆบอๆอย่างนี้ไม่มีพร้อมโบกมือไล่สื่อมวลชนอีกครั้ง ผู้สื่อข่าวถามย้ำว่าจะไปเป็นสมาชิกรวมไทยสร้างชาติเมื่อใดก่อนปีใหม่หรือไม่นายกกล่าวตะคอกเสียงดังว่าไม่มีไม่รู้ไม่ทราบ นอกจากนี้นายกปฏิเสธให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมจะไปสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติว่าขอบคุณฉายาสื่อขอบคุณมากสำหรับฉายารัฐบาลที่สื่อสายทำเนียบตั้งคือหน้ากากคนดีพร้อมให้เหตุผลว่าทั้งนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่ทุกคนยังคงต้องสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ขณะเดียวกันภายใต้หน้ากากของรัฐบาลที่สร้างภาพจำตลอดเวลาว่าเป็นคนดีนโยบายทุกอย่างทำเพื่อบ้านเมืองและประชาชน แต่กลับเกิดข้อกังขาว่ายังเดินตามเจตนารมณ์ที่ประกาศไว้ได้หรือไม่ ตัวอย่างเช่นนโยบายกัญชาที่อวดอ้างทำเพื่อประชาชนแต่เมื่อเกิดผลกระทบจากการใช้ผิดวัตถุประสงค์กลายเป็นปัญหาสังคมบานปลายแม้แต่การออกกฎหมายควบคุมก็ยังใช้ไม่ได้ สุดท้ายผลักภาระเพิ่มให้ตำรวจเพียงเพราะต้องการเช็คลิสต์ตามนโยบายที่หาเสียงไว้ ขณะที่นโยบายประชานิยมที่ออกแนวหาเสียงใช้ทั้งเบ็ดทั้งปลาหรือการประกาศแก้ไขรัฐธรรมนูญก็มีความคลุมเครือว่าประโยชน์ที่ได้นั้นเป็นของประชาชนหรือนักการเมืองกันแน่ แต่ไม่ว่าจะเป็นนโยบายของพรรคการเมืองใดเมื่อออกมาในนามรัฐบาลประชาชนจึงเกิดความเคลือบแคลงสงสัยว่าภายใต้หน้ากากที่ประกาศเป็นคนดีนั้นจริงหรือไม่ ขณะที่ฉายาพลเอกประยุทธ์คือแปดเปื้อนโดยยกเหตุผลประกอบจากปมวาระดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแปดปีสั่นคลอนภาพลักษณ์ของพลเอกประยุทธ์ตลอดปีที่ผ่านมา และกลายเป็นข้อครหาถึงความชอบธรรมในการครองเก้าอี้นายกรัฐมนตรีต่อเนื่องยาวนาน พลเอกประยุทธ์ถือเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทยที่ศาลมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ แม้เพียง สามสิบแปด วันก็ทำให้สังคมเคลือบแคลงสงสัยในตัวของพลเอกประยุทธ์ที่มักจะพูดเสมอว่าไม่ยึดติดอำนาจทุกอย่างทำเพื่อบ้านเมืองและประชาชน ไม่เอื้อประโยชน์พวกพ้องยิ่งเมื่อปัญหาใต้พรมถูกขุดคุ้ยขึ้นใกล้ตัวเกินกว่าจะปัดความเกี่ยวโยงได้ทั้งนโยบายประชานิยมหรือนักการเมืองใกล้ตัว นายทหารใกล้ชิดที่ได้ไปนั่งอยู่ในบอร์ดบริหารบริษัทพลังงานแม้พิสูจน์กันทางกฎหมายไม่ได้แต่ก็ถูกทำให้มองว่าไม่ได้ใสสะอาดผุดผ่องอีกต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากฐานเศรษฐกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ